เบียร์ พร้อมพงษ์และทีมนักแสดงกู้หน้าละครเย็นช่องวันสำเร็จ ละครมงกุฎดอกหญ้าจัดว่าเป็นละครที่รวมเอาดารานักร้องจากละครเรตติ้งที่สูงที่สุดของทางช่องวัน 31 เอาไว้อย่างคับคั่ง กับเรื่องราวของหญิงสาวนักสู้ที่ลุกขึ้นมาทวงคืนความเป็นธรรมกลับมาให้ครอบครัวนำแสดงโดยนางเอกดาวรุ่งที่สร้างความประทับใจมาแล้วจากละครสาวน้อยร้อยล้านวิว อย่างน้องเซียงเซียงพรสวงรวยรื่น ประกบคู่กับปีโป้ ณัชพัณณ์ ปรมะเจริญโรจน์ พระเอกหนุ่มหน้าใสขวัญใจคนดูจากละครไลลาธิดายักษ์ ร่วมด้วยนักร้องลูกทุ่งขวัญใจพ่อแม่พี่น้องอย่างต่ายอรทัย ไผ่พงศธร ข้าวทิพย์ธิดาดิน เฉลิมพลมาลาคำ ปริศนาวงศ์สิริ ออลี่ ตติยา ลำเพลิน วงศกร ตรี ชัยณรงค์ และเบียร์ พร้อมพงษ์ พร้อมทัพนักแสดงอีกมากมายอาทิ ดิวอริสรา ณัฐทิวไผ่งาม โบวี่อัฐมา ก๊อฟเบญจพล ต้อม ณหทัย หยองลูกหยี และแม็กเก้ พงษ์นรินทร์ พวกเขาจะมารวมตัวกันเพื่อสร้างความสุขและความสนุกสนานผ่านเสียงเพลง เมื่อดู list ชื่อนักแสดงทั้งหมดแล้วก็จัดว่าเป็นละครเย็นฟอร์มยักษ์พอสมควรครับ ละครมงกุฎดอกหญ้าก็มาพร้อมกับนักร้องหน้าใหม่มาแรงในพ.ศ.นี้ก็คือตรีชนรงค์และเบียร์พร้อมพงษ์ และร่วมด้วยนักร้องชื่อดังคับคั่งทั่วประเทศมากมาย มาช่วยกันแท็กทีมทำให้ละครเย็นเรื่องนี้มีเรตติ้งที่สูงมากตั้งแต่เริ่มเปิดตัวจนถึงปัจจุบัน และหลายครั้งก็สามารถไต่ระดับเรตติ้งขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของละครเย็นแซงหน้าละครเย็นช่อง 7 และช่อง 3 ได้ เปิดตัววันแรกเรตติ้งละครจากเว็บไซต์ tvdigitalwatch.com ก็พุ่งไปสู่ลำดับต้นๆของประเทศไปแล้ว ในระหว่างที่ฉายก็สามารถรักษาเรตติ้งไว้ได้ดี เป็นรองแค่ละครเย็นช่อง 7 เพราะละครเศรษฐีตีนเปล่าทำเรตติ้งได้สูงมากๆเช่นกัน และถึงแม้ช่อง 7 มีละครคุณชายตำระเบิดเวอร์ชั่นใหม่มาฉายต่อ แต่เรตติ้งของละครก็ไม่ได้ตกลงเลยแม้แต่น้อย สำหรับใครที่ชื่นชอบนักแสดงในเรื่อง ก็โปรดติดตามละครมงกุฎดอกหญ้ากันไปทุกตอนนะครับ เรื่องย่อมงกุฎดอกหญ้า เป็นเรื่องราวของคนสู้ชีวิตที่ต้องการเข้ามาแสวงโอกาสในเมืองหลวง ดังเช่นแพรวนำแสดงโดยเซียงเซียงพรสวง และแพงขวัญนำแสดงโดยต่ายอรทัย หลังจากสูญเสียพี่สาวคนกลางไปอย่างกระทันหัน เพราะถูกภูริศนำแสดงโดยณัฐทิวไผ่งาม ขับรถชนจนเสียชีวิตทำให้พายุนำแสดงโดยปีโป้ณัชพันธ์น้องชายของภูริศต้องเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ย และการตายของน้องสาวทำให้แพงขวัญต้องมาเป็นนักร้องในร้านอาหาร อีสานโอแซลของดินแดนนำแสดงโดยไผ่พงศธร อดีตคนรักเก่า และความวุ่นวายก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อภูริศต้องการยึดร้านอาหารแหล่งทำมาหากินของชาวอีสาน พายุไม่เห็นด้วยจึงร่วมมือกับแพรวเข้าขัดขวางทุกวิถีทาง